ข้อคิดหนุนใจ
โดยซูซานน่า อ๊อกมอนด์ สดุดีบทที่ 23 ข้อ 6 แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไป ตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์สืบไปเป็นนิจ ผู้เขียนเล่าว่าเกลส์เพื่อนของท่านเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่นานมานี้ หลังจากที่ต้องต่อสู้กับโรคมะเร็งมาหลายปี ท่านรู้สึกว่าความดีที่เธอทำหลายสิ่งหลายอย่างในโลกนี้ได้ตายไปกับเธอด้วย ไม่ว่าจะเป็นความเป็นตัวของตัวเอง อารมณ์ขันของเธอ และนิสัยที่คอยเป็นห่วงเป็นใยผู้อื่น เกลส์เป็นหนึ่งในคนที่ท่านชอบมากที่สุด เธอเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาดูแลท่านเมื่อท่านเรียนมหาวิทยาลัย หลังจากนั้นก็เป็นครูสอนชั้นประถมที่ยอดเยี่ยม เป็นที่รักของนักเรียนและเพื่อนร่วมงาน เกลส์รักคนรอบตัวเป็นอย่างมาก ตอนที่ผู้เขียนรู้ว่าจะต้องไปสอนหนังสือในชั้นมัธยมต้นเมื่อ2 ปีก่อน ท่านก็โทรไปปรึกษาเกลส์ ท่านรู้สึกวิตกกังวลมาก แต่เกลส์ก็หนุนใจท่านและบอกท่านว่าท่านสามารถทำได้ และเธอจะคอยช่วยเหลือท่านเอง เกลส่งกล่องเครื่องใช้ยามจำเป็นสำหรับผู้ที่เป็นครูมาให้ผู้เขียน ในกล่องนั้นมีแปรงสีฟัน ยาสีฟัน โรลออน วิตามินซี ยาลดกรด และมีสเปรย์ปรับอากาศขวดเล็กๆด้วย พอท่านถามเธอว่า สเปรย์ปรับอากาศมีเอาไว้ทำอะไร เกลอธิบายว่าเพราะครูทุกคนจะรู้สึกท้องไส้ปั่นป่วนในวันแรกที่จะต้องสอน ดังนั้นควรจะมีสเปรย์ปรับอากาศติดตัวเอาไว้ด้วย เพราะจะช่วยดับกลิ่นไม่พึงประสงค์หลังใช้ห้องน้ำได้ แล้วท่านกับเกลก็หัวเราะกันจนแทบจะหยุดหัวเราะไม่ได้ เมื่อวานท่านบังเอิญพบกล่องเครื่องใช้ยามจำเป็นที่เกลส่งมาให้ท่านพอเปิดกล่องดูท่านถึงกับร้องไห้ ท่านรู้สึกว่าในกล่องใบนั้นมีความรักของเกลส์ใส่มาให้กับท่านอยู่อย่างเต็มกล่อง รายละเอียดเล็กๆน้อยๆของสิ่งของที่เกลจัดเตรียมให้ท่าน ท่านรู้สึกได้ถึงการหนุนใจ การเห็นอกเห็นใจ และความชื่นชมยินดีที่ท่านและเกลส์เคยมีต่อกัน ความดีและความรักติดตามเกลไปในทุกที่ทุกแห่ง ท่านขอบคุณพระเจ้าที่ท่านเป็นหนึ่งในเพื่อนของเธอ และท่านก็ขอขอบคุณพระเจ้าที่ท่านเป็นคนของพระเยซู ความดีและความรักของพระองค์ไหลล้นออกมาจากชีวิตของพระองค์ให้แก่ทุกคนที่ติดตามพระองค์ ความรักของพระองค์เป็นสิ่งที่ท่านไม่มีวันเข้าใจ ไม่มีวันสูญสิ้น เป็นความรักที่ให้กับคนแต่ละคนอย่างเฉพาะเจาะจง ความรักของพระองค์สำแดงอยู่ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ในสิ่งที่พระองค์มอบให้กับเรา ทรงห่วงใยจิตใจและความคิดของเรา ทรงโอบล้อมเราไว้ด้วยความหวังของพระองค์ และทรงให้พระเมตตาอันเป็นแสงสว่างของพระองค์ฉายส่องเข้ามาในชีวิตของเราทุกวัน ให้เราทำกระเป๋าที่รวบรวมสิ่งที่เราคิดว่าจะหนุนใจผู้อื่นได้ และนำไปมอบให้แก่เพื่อนของเรา และบอกเขาด้วยว่า พระเยซูทรงรักเขา และท่านก็รักเขาเช่นกัน ให้ความรักของท่านแสดงออกมาในรายละเอียดของสิ่งต่างๆ ที่ท่านมอบให้กับเขา
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่